เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในศูนย์หน้าคนสำคัญของทีมเราอย่างทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยกันก่อนเลย เมื่อเขาตกเป็นข่าวลืออย่างหนักเรื่องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่จับตาดูเขาอยู่ตาเป็นมันหลังจากเจ้าตัวแสดงท่าทีว่าไม่มีความสุขในถิ่นแอนฟิลด์ แต่ล่าสุดเมื่อนักข่าวเข้าไปสอบถามถึงอนาคตของดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีกับตัวของทางเยอร์เกน คล็อปป์เขาก็ได้ปฏิเสธเรื่องดังกล่าวและก็ได้ออกมาปกป้องลูกทีมของเขาถึงผลงานที่ตกต่ำลงไปในการแข่งขันฤดูกาลนี้ อะไรนะมันมีข่าวลืออะไรเหรอไม่มีข่าวอะไรทั้งนั้นผมไม่รู้เรื่องเหล่านี้มาก่อนเลยดังนั้นมันเป็นเรื่องราวที่มาจากภายนอกมากกว่าคล็อปป์ กล่าว มันไม่มีข่าวลืออะไรในตอนนี้นี่แหละคือสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ แน่นอนที่สุดว่าดาร์วิน นูนเยสไม่ได้มีความสุขกับการที่เขาพลาดโอกาสในการทำประตูไปซึ่งนั่นก็ถือเป็นเรื่องที่ปกติ เขาก็แค่โชคร้ายนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเขาโชคไม่ดีในหลายต่อหลายครั้งกับสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ที่จริงแล้วมันมีหลายครั้งที่เขากำลังทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้องในแนวทางที่ควรจะเป็นแต่สุดท้ายลูกฟุตบอลมันแค่ไม่เข้าประตูไป มันเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กหนุ่มอย่างเขาเขามีความคาดหวังต่อตัวเองสูงมากแต่มันไม่มีทางอื่นแล้วที่คุณจะทำได้นอกจากปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปและนี่คือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ เราพยายามจะช่วยเหลือเขาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีแต่คุณก็แค่จะต้องปล่อยมันผ่านไปทุกคนจะต้องผ่านเรื่องราวแบบนี้มันถือเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพนักฟุตบอลนะ ปัญหาทั้งหมดของเขาก็คือเขาเป็นคนที่เก่งมากมันเลยทำให้เขาต้องมาเจอกับเรื่องราวแบบนี้อยู่ตลอดหากเขาไม่ได้เก่งขนาดนี้เขาก็คงจะไม่มีโอกาสทำประตูมากมายจริงไหมล่ะผู้คนก็แค่บอกว่ามันไม่ดีเลยแต่อย่างที่ผมได้ชี้แจงไปแล้วว่ามันเป็นเพราะเขาเก่งเขาถึงเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นได้ เขายิงกี่ประตูแล้วตัวเลขของเขามันก็ไม่เลวร้ายนะเขาทำไปสิบแปดลูกมันไม่ใช่ตัวเลขที่ย่ำแย่เลยแต่ด้วยคุณภาพของเขาทำให้ทุกคนบอกว่าเอาอีกแล้วเหรอมันไม่มีใครชอบแต่นี่แหละคือส่วนหนึ่งของอาชีพนักฟุตบอล ไหนๆก็เปิดประเด็นบริบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงอยู่กับการออกมาแสดงทัศนะของเขาอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นในมุมมองเรื่องสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้กันบ้าง ปัจจุบันลิเวอร์พูลของเรายังคงตามหลังจ่าฝูงอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ห้าคะแนนขณะที่เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่สองนัดเท่านั้นและเราก็ยังไล่หลังทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่สี่แต้มแถมลงเล่นมากกว่าพวกเขาอีกหนึ่งนัดด้วย นั่นหมายความว่าตามทฤษฎีแล้วยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ก็ยังพอมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่เล็กๆแต่ต้องให้ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลประสบความพ่ายแพ้ทุกเกมนับจากนี้ไปซึ่งนั่นจึงทำให้ตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปอยู่กับความเป็นจริงว่าแม้ทฤษฎีมันจะเป็นไปได้แต่ในทางปฏิบัติเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก็แทบจะจบลงไปแล้ว การคว้าแชมป์ไม่ใช่เป้าหมายของเราในทุกๆเช้านับจากนี้อีกแล้วนะคล็อปกล่าว เราเองก็อ่านตารางคะแนนออกเหมือนกันและเห็นได้ถึงสถานการณ์หากถามว่าเราจะคาดหวังให้อีกสองทีมพ่ายแพ้ตลอดทุกเกมหรือเปล่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องแพ้สามเกมเลยนะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมาก คุณอาจจะไม่มีทางรู้ได้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอาร์เซนอลก็จำเป็นจะต้องแพ้อีกสองเกมซึ่งมันก็ยากมากเช่นเดียวกัน แถมพวกเขาจะได้ลงเล่นก่อนหน้าเราด้วยเอาไว้ถ้าพวกเขาแพ้ทั้งคู่เราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันในวันจันทร์นะ แต่ผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นเรามีโอกาสที่จะขยับไปถึงแปดสิบคะแนนและชีวิตมันก็เป็นแบบนี้คุณไม่ควรคิดว่ามันคือของตายเราจะต้องเก็บคะแนนและคว้าชัยชนะอย่างน้อยหนึ่งจากสองเกมที่เหลือ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบิ๊กเซอร์ไพรส์สำหรับทีมของเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากมันมีการประกาศยืนยันออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางจูเลียนวอร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬามือทองของเราให้กลับมาอยู่กับสโมสรเป็นคำรบที่สองในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป เขาจะทำงานร่วมกับทางไมเคิล เอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลอย่างใกล้ชิด ซึ่งอันที่จริงแล้วตัวของวอร์ดเองก็เคยเป็นผู้ช่วยของทางเอ็ดเวิร์ดมาก่อน สมัยที่เขานั่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาให้กับลิเวอร์พูลของเรา และเมื่อเขาตัดสินใจอำลาทีมไป มันก็คือวอร์ดนี่แหละที่ถูกดันให้ขึ้นมาทำหน้าที่แทนในการดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะของสโมสร เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเวลาดังกล่าว แต่อยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของเราได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ก่อนที่เจ้าตัวก็จะประกาศลาออกไปแบบสุดช็อกตามหลังเอ็ดเวิร์ดไปอีกคน ดังนั้นการ comeback กลับมาของทางวอร์ดในครั้งนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไม้ตายของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราเลยก็ว่าได้ ที่ไปเกลี้ยกล่อมเขากลับมาได้สำเร็จ โดยอาศัยผ่านทางเพื่อนเก่าอย่างทางเอ็ดเวิร์ดนั่นเอง นี่ทำให้สื่อบางเจ้าในประเทศอังกฤษขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยว่า มันคือการกลับมารวมทีมอเวนเจอร์ของทางลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียว ทั้งนี้ตัวของวอร์ดเองก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเฟ้นหานักเตะที่มีพรสวรรค์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย เพราะเขาเคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมแมวมองภาคพื้นยุโรปของเรามาก่อน และก็ไต่เต้าขึ้นมาในสโมสรตามลำดับ ในตอนนี้เขาจะมาทำงานขึ้นตรงกับทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปด้วย ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการปรับโครงสร้างการบริหารงานภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่ง big deal สำหรับทีมของเราด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนอกจากทางจูเลียนวอร์ดดังกล่าวข้างต้นแล้ว ในวันเดียวกันมันก็ยังมีการประกาศยืนยันออกมาอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในการดึงตัวทางเปโดรมาเกรสอดีตผู้อำนวยการกีฬาฝ่ายเทคนิคคนดังของทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าให้เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการพัฒนาฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปด้วยอีกหนึ่งคน ทั้งนี้ตัวของเขาเองก็เพิ่งจะลาออกจากตำแหน่งกับทางเบนฟิก้าเพื่อย้ายมารับงานดังกล่าวข้างต้นกับทีมของเรา โดยเขาจะเริ่มงานอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้เป็นต้นไป เช่นเดียวกันกับในเคสของทางจูเลียนวอร์ดดังกล่าวข้างต้น สำหรับงานของทางมาเกสนั้นเขาจะมาดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางฟุตบอลโดยตรง และจะทำงานขึ้นตรงกับทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของเรานั่นเอง ตัวของเขาเองก็เคยผ่านประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้ว หลังจากเคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูล และฟอร์มการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคของทางโรเบโตมันชินีอดีตเทรนเนอร์ชาวอิตาเลียน และเขานี่แหละคือคนที่ถูกยกย่องว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง จนช่วยให้ทางซิตี้สามารถปลดล็อกแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จเป็นหนแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปีของสโมสร จนกลายมาเป็นรากฐานความสำเร็จของพวกเขาที่ต่อยอดมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นการที่ตัวของมาเกสย้ายมาสู่สโมสรของเราในครั้งนี้ จึงถือเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าจับตามองอย่างยิ่งยวด ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรง แต่มันเป็นเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือในรายของทางคริยงเอ็มปาเป้สตาร์ดังทีมชาติฝรั่งเศสที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้อัดคลิปออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าจะอำลาสโมสรเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้เมื่อเขาหมดสัญญากับทีมและย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว ผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะยากลำบากขนาดนี้ในการออกมาประกาศเรื่องการจะย้ายออกจากประเทศ เอ็มปาเป้กล่าว ลีกเอิงเป็นลีกที่ผมคุ้นเคยมาโดยตลอดเลยนะ แต่ผมคิดว่าผมต้องการความท้าทายใหม่ๆ หลังจากอยู่กับทีมมา เจ็ด ปี และมันก็ยากแน่นอนว่ามันมีบางคนที่ผมอยากจะกล่าวคำขอบคุณด้วย ซึ่งนั่นก็คือแฟนบอล ผมรู้ว่าผมไม่ใช่นักเตะที่จะแสดงออกมาได้ดีที่สุด ผมไม่ได้มั่นใจว่าผมได้ทำตามความรักที่ทุกคนมอบให้ผมมาตลอดทั้ง เจ็ด ปี แต่ผมไม่เคยหลอกลวง ผมต้องการจะทำงานให้มีประสิทธิภาพมาโดยตลอด เราสามารถเลือกที่จะรักหรือเกลียดได้ ผมเองเลือกรักสโมสรแห่งนี้และทำมันมา เจ็ด ปี แม้จะมีช่วงขาขึ้นและขาลงปะปนกันไป แต่ผมไม่เคยเสียใจแม้แต่วินาทีเดียว นับตั้งแต่ที่เซ็นสัญญามาเล่นให้กับสโมสรอันทรงเกียรตินี้ มันคือสโมสรที่ผมจะเก็บเอาไว้ในความทรงจำตลอดไป ทั้งนี้หลังการประกาศอำลาปารีสแซงต์แชร์แมงดังกล่าว มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเขาจะไปลงเอยกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดต่อไป ดังนั้นสำหรับคนที่อยากจะเห็นเขาย้ายมาสวมเสื้อของลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลหน้าก็คงต้องทำใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ